น้องดู รักชื่อชวนยั่วยวนพะวง ความรักคงไม่จืดจืดจางรักแล้วที่รักน้องนั้นเป็นคู่ใจ ใจ รักแต่น้องก็พอพิรม หวังคิดรอกันที่น้องดู รักชื่อชวนยั่วยวนพะวง ความรักคงไม่จืดจืดจางก็พอพิรม ขอชื่นชมด้วยใจเด็ดเดียวรักแท้แค่เดียวรักเดียวไม่ขอห่างไกล ขอบคุณมากครับ เสียงดีแรงไม่ตกหน้าตาดีต่างหาก อันนี้พูดจริงไม่ได้เอาใจนะครับ ไม่ค่อยเห็น สมาชิกบริษัทไหนหน้าตาดีเท่านี้มาก่อนนะครับ วัยรุ่นก็เยอะนะครับ มีน้องน้องเล็กของเราอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ น้อง น้องชื่ออะไรครับ
ชื่ออำนวยจ้า
ปีปีนี้เท่าไหร่นะ
อายุสิบแปดจ้า
ดีดีดีน่ารักชอบ เอาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป อ่าถ่ายรูปกับน้องหน่อยนะ น้องไปทำสีผมที่ไหนมาครับ เท่าที่ดูเรียกน้องเนี่ยน่าจะเป็นน้องคุณแม่ผมนิดหน่อย อ้าวฟังเพลงไปด้วยครับฟังเพลงไปด้วยนะครับฟังเพลงไปด้วย อ้าววัยรุ่นขอเสียงหน่อยครับ คุณคิดวุ่นวายไม่กลายสับสน น่ารักน่าถนอมจะครองใส่ใจ ส่งยิ้มให้ไปอย่าทำไม่สน หากแม้เปลี่ยนใจก็เดินด้วยคน แม่ต้องการแดนเซอร์ครับ อยากบอกให้รู้ว่าฉันชอบเธอ ฝั่งนี้ยอมแพ้เหรอฮะ หัวใจมันเพ้อรักเธอเต็มสูง หากได้เธอนั้นมาเป็นคู่ควร แสนสุขจะห่วงรักเดียวตลอดไป หัวใจมันเพลอรักเธอเป็นส่วน หากได้เธอนั้นมาเป็นคู่ควร หมดแรงไหมครับวัยรุ่น เอาอีกไหม เอาอีก เอาอีกมา ร้องได้ช่วยร้องนะครับ ใจฉันแตกสลายเธอยิ้มสบายคงจะพบใครใหม่ ถ้าหัวใจ ไม่มั่นคง และใคร จะซื่อตรงข้างหลังครับคิดไปห่วงและพะวง คนอื่นคงจะไม่ชอบเธอจริง เชื่อฉันอย่าลงไม่เชื่อใคร ถ้าหัวใจ ไม่มั่นคง เชื่อฉันอย่าลงไม่เชื่อใคร ฉันนี่แหละห่วงใย รักเธอและเธอจริง โปรดทิ้งความคิดจะเปลี่ยนใจ ถ้ามีชอบใครชอบทำไมชอบได้แต่ฉัน คนเดียว